ช่วง Bonus Health ทิปสาระเพื่อสุขภาพ ในตอนที่แล้วคุณหมอของเราได้แนะนำถึงผู้ที่ต้องการตรวจสุขภาพไปเบื้องต้นบ้างแล้วว่า ควรจะไปตรวจอะไร และควรจะเตรียมตัวอย่างไรบ้าง มาถึงตอนนี้หลายๆท่านคงมีคำถามว่า การตรวจสุขภาพสามารถค้นพบโรคร้ายแรงในร่างกายของเราได้จริงหรือ วันนี้คุณหมอของเรามีคำตอบ ไปชมกันครับ
ในตอนที่ผ่านมานะครับเราได้พูดถึงการตรวจสุขภาพนะครับการเตรียมตัวสำหรับตรวจสุขภาพแล้วตรวจสุขภาพเนี่ยเจาะเลือดดูอะไรบ้างนะครับมาถึงตอนนี้เราจะมาคุยกันว่า ตรวจหามะเร็งเนี่ยตรวจได้จริงไหมนะครับแล้วตรวจอย่างไรนะครับ สำหรับการตรวจหามะเร็งนะครับก็มีคนไถ่ถามกันมามากมายนะครับจากประสบการณ์ที่ได้อยู่ศูนย์ตรวจสุขภาพของโรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับมักจะมี ประชาชนหรือว่าผู้ที่จะมาตรวจนะครับมาถามว่าจะขอตรวจหามะเร็งทุกชนิดจะทำอย่างไรนะครับก่อนอื่นต้องขอความเข้าใจกันก่อนว่าสำหรับการตรวจหามะเร็งนะครับก็คือว่าจะมีเรื่องของการเจาะเลือดนะครับเพื่อหาสารติดตามมะเร็งแต่ละชนิดนะครับสารติดตามที่ว่าเนี่ยเป็นอย่างไร สารติดตามที่ว่าเนี่ยมันเป็นสารที่ร่างกายเราสร้างอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าถ้าหากว่าท่านเป็นมะเร็งชนิดไหนจะสร้างสารนั้นมากกว่าปกตินะครับขึ้นอยู่กับชนิดของมะเร็งขึ้นอยู่กับสารแต่ละตัวนะครับฉะนั้น หากใครจะเจาะสารติดตามมะเร็งขอแนะนำนะครับว่าควรจะปรึกษากับแพทย์ก่อนเพื่อซักประวัติว่าจริงๆแล้วท่านมีความเสี่ยงที่จะเกิดมะเร็งนั้นหรือเปล่านะครับเช่นประวัติในครอบครัวนะครับแล้วก็อาการต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับหากไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยอาจจะส่งผลเสียที่ตามมาต่อสุขภาพอีกมากมายนะครับ นอกจากการตรวจเลือดแล้วนะครับก็จะมีการตรวจอย่างอื่นอีกนะครับขึ้นอยู่กับมะเร็งแต่ละชนิดนะครับเช่นถ้าเรากังวลเรื่องของมะเร็งเต้านมและมีความเสี่ยงนะคะก็จะมาถ่ายภาพรังสีเต้านมหรือที่รู้จักกันเรียกกันว่าแมมโมแกรมนะครับ ใครมีที่มีความเสี่ยงเรื่องของมะเร็งลำไส้นะครับก็ต้องมาทำการส่องกล้องบริเวณลำไส้ใหญ่นะฮะส่องกล้องผ่านทวารหนักเพื่อจะไปดูลำไส้ใหญ่นะครับ แล้วก็จะต้องตรวจเพิ่มเติมตรวจอุจจาระเพิ่มเติมนะครับใครที่มีความเสี่ยงในเรื่องของมะเร็งตับนะครับอาจจะต้องทำเรื่องของอัลตราซาวด์หรือว่าเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เพิ่มเติมทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับความเสี่ยงและก็อาการของผู้ป่วยแต่ละคนเป็นสำคัญนะครับ ก็มีคำถามตามมาอีกว่าควรจะเริ่มตรวจหามะเร็งตั้งแต่อายุเท่าไหร่ คำตอบก็คือว่าไม่มีอายุที่แน่นอนนะครับสำหรับการเริ่มตรวจหามะเร็งนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับความเสี่ยงของแต่ละบุคคลนะครับถ้าในประวัติในครอบครัวของใครมีเรื่องของมะเร็งเต้านมนะครับในญาติสายตรง ก็อาจจะตรวจในอายุที่เร็วขึ้นนะครับหรือคลำก้อนได้แล้วสงสัยหมอก็จะตรวจเร็วขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คำตอบที่แน่นอนในเรื่องของอายุคงไม่สามารถตอบได้อย่างชัดเจนนะครับ สิ่งที่อยากจะฝากถึงผู้ที่อยากจะตรวจหามะเร็งในร่างกายนะครับจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเจาะเลือดหรือตรวจอะไรเนี่ยนะครับสิ่งสำคัญคือที่พบบ่อยที่สุดคือผลบวกลวงนะครับก็คือว่าค่า ในเลือดเนี่ยของท่านออกมาเนี่ยมันผิดปกติเล็กน้อยจะทำให้ท่านตระหนกตกใจกังวลกลัวว่าจะเป็นนู่นเป็นนี่ต่อไปต้องไปทำการตรวจเพิ่มเติมแล้วการตรวจบางอย่างเนี่ย มันอาจจะมีผลข้างเคียงหรือผลแทรกซ้อนอาจจะเกิดผลแทรกซ้อนอันตรายถึงชีวิตได้เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องชั่งใจระหว่างผลดีผลเสีย ที่สำคัญที่สุดคือการหมั่นสำรวจตัวเองดูว่าตัวเองเนี่ยมีอาการอะไรไหมนะครับแล้วดูร่างกายตัวเองให้แข็งแรงอยู่สม่ำเสมอนะครับไม่ว่าจะการเป็นการรับประทานอาหารการออกกำลังกายลดความเสี่ยงในเรื่องของการดื่มสุราลดการสูบบุหรี่นะครับแล้วก็ดูประวัติความเสี่ยงในครอบครัวของตัวเองว่าในครอบครัวของเราเนี่ยมีกรรมพันธุ์หรือพันธุกรรมในเรื่องของโรคมะเร็งไหมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น จะเป็นโรคมะเร็งบางชนิดนะครับที่กรรมพันธุ์จะมีส่วนเกี่ยวข้องไม่ใช่โรคมะเร็งทุกชนิดนะครับถ้าท่านอยากจะตรวจหามะเร็งจริงๆนะครับควรจะปรึกษาแพทย์นะครับเพื่อจะดูในเรื่องของมะเร็งแต่ละชนิดนะครับและการตรวจในแต่ละอย่างนะครับวางแผนร่วมกันว่าจะตรวจอย่างไรนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ
ชีวิตเด็กที่เกิดมา
มีอะไรให้เรียนรู้รออยู่อีกมากมาย
หากได้เติบโตและทำตามความฝัน เขาก็จะมีอนาคตที่สดใส
แต่เด็กที่เป็นโรคตับระยะสุดท้าย พวกเขาอาจไม่มีโอกาสถึงวันนั้น
ชีวิตของแม่ก็คืออยากเห็นลูกได้เติบโต
ขอเชิญร่วมบริจาคในโครงการปลูกถ่ายตับจากพ่อแม่สู่ลูก โดยมูลนิธิรามาธิบดี
โบนัสชีวิตเหรอคะ ต้องบอกว่าโบนัสชีวิตที่ได้มาครั้งนี้ก็คือได้เข้ามาเหยียบอยู่กับบริษัท Workpoint นะคะ ต้องบอกว่ามันเป็นโบนัสที่แบบว่าเรา โบนัสก็คือคนต้องทำงานแล้วก็มีโบนัสนะคะ แต่ว่าส้มเนี่ยคือโบนัสที่ได้คือเป็นโบนัสที่เราเกิดมาแล้วก็ได้เข้าบริษัท Workpoint นะคะ มันยิ่งกว่าถูกหวยอะค่ะ มันเป็นโบนัสที่แบบว่าชาตินี้คงไม่มีวันลืม